สองสาม ตื่นเต้นอ่ะ
ค่อยเปิดพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าตื่นเต้น
หนึ่งสอง เว้ย โอ้ ยร้อนไป โอ้ขอบคุณค่ะลูกโป่ง
ตรงข้างๆมันเป็นคำอวยพร
อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอคนที่น่ารักที่สุดในโลก โอ้โห ขอบคุณที่สร้างเธอมาขอบคุณที่ให้เราได้พบกัน โอ้โห ขอบคุณมากๆค่ะ Happy Birthday เบสคำสิง Family หนูชอบลูกโป่งมากเลยค่ะ หนูแบบชอบลูกโป่งมากอะไรแบบเนี้ย โอ้ขอบคุณนะคะ โอ้โห โอ้โหหลอดไฟ เอาไว้ตรงนี้ก่อนไว้ตรงนี้
เอาไปวางไว้
รอน่ารักหวานโรแมนติก ก็คงหนีไม่พ้นหนุ่มมหาสารคามตงตงบ้านเดียวกับแอดมิน หนุ่มมหาสารคามการันตี ความโรแมนติกได้ทุกคนแน่นอนครับ
สองสาม ตื่นเต้นอ่ะ
ค่อยเปิดพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าตื่นเต้น
หนึ่งสอง เว้ย โอ้ ยร้อนไป โอ้ขอบคุณค่ะลูกโป่ง
ตรงข้างๆมันเป็นคำอวยพร
อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอคนที่น่ารักที่สุดในโลก โอ้โห ขอบคุณที่สร้างเธอมาขอบคุณที่ให้เราได้พบกัน โอ้โห ขอบคุณมากๆค่ะ Happy Birthday เบสคำสิง Family หนูชอบลูกโป่งมากเลยค่ะ หนูแบบชอบลูกโป่งมากอะไรแบบนี้
แอดมินเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับ ให้รักกันนานๆนะครับ จากหนึ่งคนคนบ้านเดียวกัน คนสารคาม อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ